Hello วันนี้เราจะมาเรียนภาษาอังกฤษกันอีกแล้วนะคะทุกคน แต่วันนี้เราจะมารู้จักคำว่า the กันก่อนนะคะคำนี้ไม่ต้องแปล แต่ต้องใช้นะคะ มันเป็นคำชี้เฉพาะเจาะจงอ่ะอย่างเช่น หนูบอกว่า แม่งูอยู่ในรถ แม่จะรู้เลยว่ารถคันไหนเพราะบ้านเรามีรถคันเดียว หรือจะบอกว่าแม่หนูอยู่ที่โรงเรียนนะ แม่ก็จะรู้เลยว่าหนูอยู่ที่โรงเรียนไหนอยู่ที่โรงเรียนที่หนูไปเรียนทุกวันนั่นเองนะคะ โอเค เราจะมาดูภาพประทับใจวัยเรียนของพวกเราก่อนเรียนนะคะ เป็นยังไงเอ่ยฮ่าฮ่าน่าประทับใจจริงๆเลยนะคะอ่ะเรียนกันเลย วันนี้พระเอกของเราคือคำว่า in ค่ะ ซึ่งคำนี้แปลว่า ในหรือข้างในนะคะ โอเค มันจะเป็นยังไง มาเรียนกันเลย เป็นประโยคมาแล้วนะคะ แมวอยู่ในห้องนะคะ แมวมาเลยค่ะ a cat อยู่ is ใน in ห้องค่ะ the room. A cat is in the room. แมวอยู่ในห้องนะคะ มาดูประโยคต่อไป ประโยคต่อไปสุนัขอยู่ในบ้าน สุนัขมา a dog อยู่ค่ะ is ใน in บ้าน the house นะคะ A dog is in the house. A dog is in the house. สุนัขอยู่ในบ้านนะคะมาดูคำต่อไป apple อยู่ในตะกร้า apple มาแล้ว apple มาแล้ว an apple อยู่ค่ะ is ในค่ะ in ตะกร้า the basket. An apple is in the basket. An apple is in the basket นะคะ โอเคคำต่อไป ปลาอยู่ในจาน ปลามาเลย ปลามา a fish อยู่ค่ะ is ใน in จานค่ะ the dish คำนี้แปลว่าถ้วยได้ด้วยนะคะ A fish is in the dish. ปลาอยู่ในจานนั่นเองนะคะ มาดูคำต่อไป นกอยู่ในรัง <laughs> นกมา a bird อยู่ค่ะ is ในค่ะ in รัง the nest. A bird is in the nest. A bird is in the nest. นกอยู่ในรังนะคะอ่ะมาดูคำต่อไป ช้างอยู่ในป่า อ้าว ช้างมา ช้างมา An elephant อยู่ is ใน in ป่าค่ะ the forest. An elephant is in the forest. An elephant is in the forest นะคะ โอเค ลิง อยู่ในสวนค่ะ ลิงมา ลิงมา A monkey อยู่ค่ะ is ใน in สวนค่ะ the garden นะคะ A monkey is in the garden. A monkey is in the garden นะคะ ลิงอยู่ในสวนนะคะต่อไปอะไรอีกเอ่ย หนังสืออยู่ในกระเป๋านักเรียน หนังสือมาเลย A book อยู่ค่ะ is ใน in กระเป๋านักเรียน the school bag. A book is in the school bag. A book is in the school bag. เป็นยังไงคะทุกคนนะคะอ่ะพูดเยอะๆนะลูก พูดตามคุณครูเยอะๆเลยนะคะ แล้วพวกเราจะได้พูดเก่งจำได้แม่นๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ See you next time.